โอ้โห มาแล้วนี่ <laughs> แม่น นางขมอกอยู่ ไปโรงเรียนบ่ ไปโรงเรียนบ่ อายุ อายุ <laughs> อายิ้ม ไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้น่ะ เม่น พระเอ็ดกินเผลอ
ทอดปลาหมึกเธอไปจิ๋ว
อ่ะ อันนี้ไปซื้อนม
จ้า ก่อนลูก จ้า
ถ้าเราไปวัดนำบ่ แต่ก็ว่าเราไปกันขี้งก อาบน้ำเนี่ยก็ได้ไม่แม่น ขี้งกขี่รถอยู่นี่ โอ้ย เย็นกระโดด
พอแต่ยังไปอันเที่ยวหญ้าไม่ทันมา
บ่
ว่าได้ไปบ้านเซนเว
มื้อนี้นะไม่ได้ขายของบ่
ขายแต่คนละมาพุ่นละ
ได้ไปโลดเพ้อแบบนี้สุดนะ
อยู่ ผมจะว่ามอไซค์ไปขี่ แต่ว่ามอไซค์จะไปไม่ได้แล้ว จักใจเพ้อแน่
ไปไม่ได้เพิงนั่นแล้ว ถามอีโยมมันแล้วว่าเขาเอาเพ้อแน่ โอ้ นายจิ๋วเขาทอดปลาหมึกเขาไปวัด นั่น พอทำมาแล้ว
ปลามาละ
มันเอิ้นปลาบ่ อ่ะ เอาอ้างพอไปนะ เยอะ
ไปหาแม่ เบ๊ะไปวัดแล้วพาหนูไปหาแม่ด้วยนะ คนว่า
บ่ พ่อแม่นอนนา
เบ๊ะ เพนเหลือเบ๊ะไม่ได้รถเด้อ
เห็นไหม ย่างไปหาพ่อแม่ อายุ
ทำมาอีลานี่แหละบ่
อาจารย์เริ่มมาเมาไป <laughs> คือเดี๋ยวบักแม่น <laughs> คือบ่เฒ่าแล้วบักแม่นเลย
เอ็ดกินแล้วแหละ
เออ แล้วกันเสื้อบ้าแล้วอันกินนั่นนะ กันไปจะไปถวายสังฆทาน กันซื้ออันนั้นมาแล้วกันว่าเราไปอันนั้น ซื้อมาแต่เหิงนะไม่ได้ว่าไปถวายให้เพิ่น พูนเอามาแล้ว เอ็ดกินแล้วกันเสื้อบาทมื้อเช้านี่ล่ะ ข้าวผัด ข้าวอันนึงนั่นนะ แล้วเขาเอาผสมเดียวกับข้าวเย็นกันแล้วมีเสื้อบาท อันมวยพัดมวยหม้อพัดได้อันเดียว แล้วเขานึ่งแล้วก็เขาผสมเดียวแล้วเนาะ เขาไม่ได้เกยก้นเฮ้ยแล้วก็เลยไม่ได้เอาข้าวกัน แล้วเอาแต่ขนมเสื้อบาทกันมา
ก็มื้อวันที่ 7 บ่
เออ แม่นละมา เขาละเมอสายซิดเขาว่านะ เอามาทารถแล้ว อีอาชีพมันเขามีเสื้อเห็นยาว อ้าว อันนั้นออกตะเคาะแล้วนะ เออ บุญรอดออกตะเคาะแล้วนะ บุญรอดเอาเคาะแล้วฝน บุญรอดเอาแต่เคาะแล้ว อ่ะ เอาเงินไปโรงเรียน เออ ไปโรงเรียน เออ งูเอาแต่เคาะแล้วฝน ฝน อีบุญรอดมันเอาแต่เคาะนะ บุญรอดเอาแต่เคาะแล้ว อันน่ะเบิ่งนู่นน่ะ เมื่อเช้านี่แม่เบนมันเอาอัน เอาไปแล้ว ไอ้เม่น ทั้งแม่ทั้งลูกบ่ เอากระตะกร้าไปเฮือนนั่นก่อน ป้า เสื้อแขนยาวของมันแน่ เสื้อแขนยาวของมันแน่ หนาวเด้ หนาวแทนมันเด้ ใส่เสื้อให้น้องหน่อย หนาวเด้ <laughs> เอ๊ะ เพราะมันหลุดบ่ ตัดไม้ไผ่แต่หน้าแต่ไหมาอันมัดอีก ฮะ มันต้องตัดมาซื้ออีก ไม้ไผ่เฮาก็บ่แพ้ ไม้ไผ่สูง บ่เอนอน ไปนอน มันนอนไห้บ่ บ่เอนะ ไปแต่เมื่อคืนนี่
พึ่ง อยู่นั่นก่อน เดี๋ยวค่อยออก ไปค่อยออก
รถมาแล้วบ่สิ รถมาหรือยัง มาแล้ว น้องอาชิ มาแม่ เม้น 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 เออ น่ะไปฟ้านั้นน่ะ มารถละเย็บนะลูก เม้น มะขามมาส่งอาชิไปโรงเรียน โอ้ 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 มา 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 เม้น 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 ไปโรงเรียนแล้ว สิได้เงินหรือยัง อ้า แม่ลืมเอาเงินเธอ อ่ะลูกอ่ะ 20 บาท ฮะ ได้แล้ว แม่ให้แล้ว เอา <laughs> ได้แล้ว มีเอาอีก ได้ 20 บาทแล้วบ่ ได้แล้ว พอแล้วบ่ อ๋อ ได้แล้ว ซื้อวันละ 20 บาท <laughs> ไปกับเพื่อน อุ๋งอิ๋งปีเดียวกัน เอฟซี เดือนเดียวกัน ผู้หญิงจะโตกว่าเนาะ เดือนเดียวกัน เข้าหน้ารถ เด็กจะเข้าหน้า แก๊งต้นจำปา เอามะขามจะไปโรงเรียนกับน้องอาชิ เข้าไปโรงเรียน เข้าไปโรงเรียนมะขาม อ่ะ ไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน ไป เราไปวัดกัน แตงโมได้อะไรมา มาแม่ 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 โอ้ เออ มื้อนี้ละ โอ้ กล้วยสวยแท้เนาะ เอา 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 มะขาม มะขาม มา ยายแตงโมไปซื้อมะกล้วยสวยมากเลย ดอลูกตลาดป้าต้อยมาได้อะไรเนาะ ไป เข้าไปดูรถป้าต้อยก่อน มา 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 เข้ามาแม่ ไปแล้ว โอ้ย มากันนะเนาะ ไป มาก็มานำ ไปก็ไปนำ ใครเนี่ยตัวนี้ เพราะมันเห่า มันก็มีออกแต่เฮิน หมาเจ้านั้นมันมีออกแต่เฮินนั่นดิ มันก็แล่นไปแล่นมาเด้อเฮิน อันนี้มันมานำคอย ย่านรถเหยียบ <laughs> มันมานำ ค่อยย่านหมาสองตัว ย่านรถ